ครับถุงไว้เนี่ย รถกู
รถไม่ครับใหญ่มาก
น้องตาเต้ปีที่ไก่ครับ
เดินหลังครับมั่งดิ
แต่มึงป้ากันไล่มากูไหมครับ
เดินครับมั่งตาอา
ทีหลังป้ากันเหลี่ยมเหลี่ยมกันเหลี่ยมเหลี่ยมจากงู
เก็ตวานผมเก็ตวานเลยเก็ต
ว่ากูไม่ครับ
ไอ้ยา
เอาไม่ทิ้งนะกันนั้นกันว่าไม่ครับ จอดถุงไปนะ สวัสดีครับน้องๆผมมิสเตอร์ปอน
สวัสดีครับผมเสี่ยป๊อบสักลายครับผม
เจอแล้วนะน้องๆครับคลิปนี้เราจะพาลำแรงกันนี่ไปลั่นกันกลางสี่แยกครับน้องๆ
ซึ่งเป็นรถที่ว่าตกถอนนะครับจากพอก้อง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 พอตรวจปีได้ครับนะรถคันนี้ก็คือซื้อมาจากรถเอ็งเจริสกับรถนำก้าวครับผม
เพื่อเป็นการไม่ใช่ว่าเอ้ยแต่วันนี้เราไปลั่นกันมันปืนนะ
เราจะไป จอดรถนะครับนะเราแกล้งทะเลาะกันจอดรถถุมกลางสี่แยกไฟแดง
โอเคครับน้องๆตามนั้นเลยไปดูกันในคลิปเลยว่าไม่ต้องแรงมากนะผมนะ
ครับไป
ไปดูกันเลย let's go
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาไร้สาระ ไม่เหมาะกับคนที่หน้าบูดเหมือนอมขี้ เด็กและน้องๆหนูๆที่ขนยังไม่ขึ้น ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ประสาทแดก
เดินอย่าเดินนะครับเลยพี่ปอน
แล้วกูขี้คลานมึงครับแต่รถมึง
อย่า แล้วผมกลับมาจนว่าผมกลับมาจากอู่แล้วนี่พี่ปอนเดินกลับมั่งสิ
แล้วมึงรถมึงเนี่ยแล้วมึงครับพอเลย
เดินกลับมั่งเดินเล่กันไหมครับเลยนะเจ้า
แล้วมึงมากันไล่มาไรอ่ะ
ผมก็ไม่ต้องกลับเดิน
ก็อย่าครับถุงไว้เนี่ย
กลับจะเดินกลับนะ
ไม่ครับเลยกู
ไม่ครับ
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 กูไม่ครับแล้ว
เดินไม่กลับเลย
ถุงไว้อันเละ
ไม่ครับเดินเล่กันไหมครับเลยนะเจ้าตั้งแต่ตะกั่วป่าเดินเล่กันไหมครับเลย
มึงเอากันไล่มาเรา
เดินเล่ตั้งแต่ตะกั่วป่าพังงามาถึงนี้ผมครับคนเดียวเว้ย
ก็ถุงไว้เนี่ยเอา
ตุ้ม ไปครับตั้งแต่พังงาดูวะ
ยกแล้ว ไอ้บอเอาบอไปกัน อย่าแมมบอรุดเลยมึงวะ
ไปครับผมจอดถุมนี้นะ
ไม่ถุงก็ถุงไว้นี่
จอดถุมนี้นะเดินไหมครับนะ
ถุงนี่
เดินไหมครับเหม็นไหม
ไม่ครับ
เดินไหมครับเหม็นไหมไม่ครับจอดถุมนี้
ไม่ครับ ถุงก็ถุงไหม
เดินไหมครับใช่ไหม
ไม่ครับ น้องเล่ปีกลับมาจากป่าจีนโนกลับมาจากป่าจีนมันปีก็ได้
ผมกลับมาจากอู้เลย
มึงอยากกี่กองมึงอยากกี่กอง
ไอ้เจ้ารักเร็วไอ้เจ้ารักเร็ว
อยากกี่กอง เอา รถกู
รถ
รถกู
ผมไม่จริงนะผมขับรถมานี่ผมขับรถกันเลยนี่
แล้วเฟอร์รารี่มึงจอดไว้ไหนอะเฟอร์รารี่ที่บ้านนั้น
เดี๋ยวผมขับต่างวันเลยจริงต่างวันนี้ต่างวันผมขับแต่รถจนหรอ
เห็นไหมแล้วเบนซ์ก็มีมึงไม่เอามา
ไอ้นั้นผมไปยาวมันก็ไปลาดไปนั้น
แล้วกูใส่มันแล้วกูต้องขับกันเนอะ
เดินขับมั่งเลยเดี๋ยว
อย่าขับมันก็จอดไว้นี่
ไม่ครับผมจอดรถนะ
ก็จอดไว้นี่
ผมตัวยาวมารับก็ได้
ก็โทรมา
ยาวผมมีเบนซ์ผมบอกไว้
ไม่พื้นเดี๋ยวกูให้ผัวเต้ากูมารับ
ผมตัวยาวผมมารับ
บอกก็จอดไว้นี่จอดไว้นี่ไป
ตัวยาวมารับต่อเดียว
กูจอดไว้นี่เลยโทรมาจ้ะกูอีกการแล้ว
เบนซ์ผมมีกันแล้วที่บ้านผมมีเบนซ์นี่
เดี๋ยว
เลมโบกินี่
ไอ้กูเอาหัวเต้ากูพาเฟอร์รารี่มาเลยเดี๋ยว
บิกินี่ผมก็มี
บิกินี่มาลงเท้า
เฮ้ย
เฮ้ยรถกู เฮ้ย
บางที่
แล้วเรียกว่ากูกลับเร็วกลับมาจากมาเลเซียนู่นเรียกว่า
อย่าตึ้งผมครับมันนี่ทะเลผมครับมาแต่ปลาจีนมาข้าวถุงร่องตึ้นไหมครับเลย
อันนี้มึงเนี่ยมันกูได้ให้แล้วเดี๋ยว
อย่าเต้นได้ให้ครับจริงแต่ผมครับพี่
แน่เด็กปั๊มมาได้มันคนดิ
ผมเก็ตว่านั่นเต้นเก็ตวันน้องครับรถไก่เก็ตวันมั้ง เต้นกับมั่งตัวเดี๋ยวผมไม่โยม
มากูไม่ครับได้มาได้คนครับ
เก้านึง
แง่นี่กูได้ให้แล้วกายนึงแต่ได้
งานที่ครับ
เอาไปเลยเห็นไหมโบมึงเอาหลดลายมาโบก็ลุดมั่ง
เต้นครับเลยเต้นครับเลยเดี๋ยวเต้นครับ
กูไม่ครับก็มึงไม่ครับก็ทุ่มไว้เนี่ย
เอาตั้งจริงอ่ะ
ทุ่มไว้นั่นแหละจบไปน้องเนี่ยนะปีกลับจากมาเลเซียเลยว่า
เต้นเลยน้อง ผีครับคนเดียวพี่แกไม่ครับเลยผีกับว่านยัง เอาแต่ผีไม่ครับเร็วผีไม่ครับเร็ว
เป้าเลยเป้าเลยไปปีไม่กลับเลยไปเป้าเลยไป
น้องเลยผีกันวันคนไหนเต้นไม่ครับเลย
จอดไว้นั่นแหละ กลับเลยกลับเลย
เต้นไม่ครับ
ไม่กลับไป
ไม่ครับผมไม่ครับ
จอดไว้ตรงนั้นแหละ
ไปดิ
กูไม่กลับ ไม่กลับแล้ว
อย่าเต้นครับมั่งได้ไหมบอล เดี๋ยวผมครับมาเต้นเลยตั้งแต่ตังห้วยหยอดตรงนี่มาในเมือง
แล้วมึงเอารถไล่มากูไม่อยากกลับ
ไม่ครับ
ควัดก็ควัดไปเลย
เต้นเลยแกไม่ครับเลยผมครับมาเองพี่
เร็วเล็กว่าผมกลับมาจากป่าจีนมันผมก็ใช่ไอ้ นั่นแหละมันขี้คลานกับถังกับรถแล้วรถ
มาผมครับเองพี่ผมครับเต้นเลยพี่ป่าจีน
แล้วหนาล่วงเล่รถ ผมใจเอาบีเอ็มที่บ้านมารถเก๋งไม่เอาเอาคันนี้มาแล้วเล่ลุมซุ่มดีนี่
เต้นเลยผมครับคนเดียวพี่ผมคิดว่านั่นพี่ตั้งแต่ยาตั้งเป็น ไม่รู้เต้นเลยนี่ยังช่วงโลตึงบ้านเดียวนี่บ้านอยู่ตามมานี่แกไม่ครับเต้นเลย ครับ
แล้วมันกูใช่ไอ้มึงเอาได้แล้วหรอป๊อบ
แล้วมันเต้นได้จริงเต้นกับมังเลยเต้นกับมังเลย
แล้วมึงไงโบก็ลายหลุมซุ่มดีนี่ก็ปันนี้นะกูป่าโบแล้วบ้านมึงเอาเอ็นไป ก็จอดตุ่มไปเนี่ย กว้ากันเนี่ยกว้ากนาก็ไป
ต้องเอาต้นไม้เต้นเลย
กว้ากเต้นกันไว้ตรงนั้นแหละ
ไปเอาเลย
มึงไปกลับไป
แต่ผมกลับเองก็ได้
มันกูได้แล้วเดี๋ยวกลับนะ
มาผมก็โดดพี่ผมก็โดด
เอาโอเค
ผมกลับเองผมกลับเอง
ไม่ไปเราให้ไปกันได้เลยรถไปแน่แล้ว
ครับ
เอา ไปรถกูรถกู
เหนื่อยจังผมขับรถนี่ทั้งวันแล้ววันนี้
เลยวันก่อนกูกลับมาจากสุพรรณหนูป๊อบ
มาเดินกับมังเลย
น้ำมันกูก็ได้ให้
มาแล้วเดินไม่ครับเห็นไหมเดินไม่ครับทำไม
ไม่ครับก็จอดเนี่ยไม่ต้องครับ อย่าครับมัน ก็จอดไว้อันเลย
ไป
แล้วมันกูแท้แล้วมึงไม่กลับเรา
เป็นไหนครับเลย
บีเอ็มนูแทงไม่เอามา
ไอ้ยา น้อง น้องหวาระยะทางพันว่าโลไกลมาน้อง น้องได้ปีกลับมาพันว่าโลจากป่าจีนนะแกเด็กมาจากป่าจีนเด็กว่าน้องซึ่งแกไม่กลับเลยน้อง ซึ่งน้องหวาใครต้องเป็นไฟครับมา
มึงหน้าไปย่านขี้โกงแล้วนะโอ้ยจะไปมาด้วย
โอเคน้องติดก่อน น้องหวาใกล้ต้องใกล้
น้องตัดทิ้นมาเลยเอาตัดทิ้นมาเลย
ต้องครับ
คุยกันดีๆ
มานี่มันไม่กิโลตึงรุรัดเดียวตึงปีไปรุรัดตึงปีกลับมาแต่ป่าจีน ตึงน้องว่าปีกลับมาเป็นนี่ป่าจีนจนตึงตีนี่ตีไหนนี่
น้องคิดเล่นะปีกลับมาจากทรูปันมาตึงมาเปลี่ยนมือที่ป่าจีน
ตึงปีกลับ
มันกลับมาโคนแกนี่มันบ่นว่าเหนื่อยมันปีก็ได้ไอ
ป่าจีนน้องแรกป่าจีนมาคนปีกลับไปตึงนี่ตึงรุรัดตอนนี้น้อง น้องตัดติ้นที่ว่าไอ้ไก่ครับเอาน้องตัดติ้นมาเลยไอ้ไก่ครับ น้องไอ้ไก่
น้องก็ได้ตัดทิ้นเลยไก่ครับ
ไก่ครับ แกครับสุพรรณป่าจีนช่องไว้ว่าโลน้องตึงปีกับจากป่าจีนมานี่พันว่าโล ตึงน้องตัดติ้นเลยวะ
น้องตัดเต้ปีที่ไก่ครับ
ป่าไก่ครับ
ก็เจ้าว่ามันตัดทิ้นไม่ได้ก็จอดไว้เนี่ยคืนนี้
ถ้าไม่ได้พวกไอ้น้องก็เลยรถเอาแต่เอาน้อง
ไอ้เลยไอ้เลยเอารถไอ้น้องก็
เอาแต่
ตั้งไว้เนี่ย
บ้านยาพี่มีรถไล่กันเอา
จะตั้งไว้เนี่ย
พี่ไอ้น้อง
กระตุ้มมาเนี่ยไปกันนั้นมึงป่าบอมากัน
ตึงไม่ได้ไอ้น้องก็ไปเลย
กูป่าบอไปกันไปนู่นวัวโดนที่บ้าน
เอาไปเลย
ป่าไปนู่นวัว
น้องก็ครับเลยไม่ให้บอกเขา
กูป่าไปนู่นวัวที่บ้านน้องก็กลับเอาเองอะไรกัน
ให้น้องเข้าไปเลย
ไอ้เลยไอ้เลย
เอาแต่คนเดินเอาแต่สุรัดกล้องไว้ว่าโลก
เอา นัดแม่ร่มจิตตาเจียกูก้องหมากว่าลุย
ไปกูว่างเลยเดี๋ยวผมนะ
ก็มึงกลับอยู่เร็วเรา
แล้วครับไปรัดกูกว้างนี่ไปรัดกูกว้าง รัดกูกว้างว่า
แล้วมันกูใส่ไอ้มึงอย่าคัดใจกูตา
ไปรัดกูกว้างกันไปรัดแม่ต้องจิตว่าไม่ไป
ไปซื้อกลัวเล่นลาดแม่ร่มจิต
ไปรัดกูกว้าง
แล้วรถมึงกลับอยู่เร็วมึงเป็นคนกลับรถ
ไม่รัดไม่รัดไม่รัดกูกว้าง
ไม่ไปไปรัดแม่ร่มจิต
ไปรัดกูกว้าง รัดไม่ต้องจิตไม่ไป
ก็มึงอีกลับไหมมึงอีกลับไหมรถ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
ไม่กลับกูไม่กลับ
กูกว้าง
กูไม่กลับกัน
ผมกับไม่ครับเอาจ้า
จะมาลบกันตรงนี้ไอ้ผีไอ้ป้าเขา
แล้วต้นนี้แล้วต้นตรงนี้กูกว้างกับแม่ต้องจิตจะได้เก๋ว่าพี่
ผมวันนี้ไปลาดแม่ร่มจิตที่ไปซื้อกลัวเล่น
ผมหาผมไปรัดกูกว้างดีว่าน้อง
ไอ้น้องเลย
กูกว้างกับแม่ต้องจิตจะได้เก๋ว่า น้องจะรัดกูกว้างมั้ย ไปรัดกูกว้างไป
แล้วกลัวเล่นมันมีลาดแม่ร่มจิตโอ้นี่ก็เล่นอยากแต่มึงอีกครับไม่ครับรถ
ผมไหมครับ
ไม่ครับใช่ไหม
ไหมครับ
ไม่ครับก็กูไม่ครับก็จอดไว้เนี่ย
น้องเอา
กว้างน้องเขา
ใช่ไหมครับใช่ไหม
ไม่ครับกว้างน้องไปเลย
ผมเอา
น้องเอาไปเลย
ไปเลย
ก็จอดไว้เนี่ย
เอาไปเลย เอาไปมากูกว้าง
ว่ากูไปถือ
ไปมาจกกับผมมา
ได้เป้นี่กูตอดเสื้อตรงนี้ก็ได้กูว่า ได้เป้กางเกงก็ตอดได้กู
ตัวยาไปดิเร็ว
ตัวยาไปตัวยามันดิบอยมาเอารถบอยมาเอารถเลยไม่ซื้อแล้วแกงกลัวเล่นเลยกูไม่กินแล้ว แล้วเมต้ากูกินกลัวเล่น
ครับเลยไหมครับ
ก็ไม่กลับเลยก็ไปกันนั่นไปเลิกกลับ
เอาน้องไปได้เลย
เอาไปนะอย่าไปเอากูนี่ไปกัน
เอาไปเลย
ไปแล้วมึงกว้างไอ้มวกกันเอาไปเลย ไปแล้วกูไม่กลับเลย
กลับมังดิพอ
แล้วมึงเอารถไล่มาโย่
เดินกลับมังได้ยา
แล้วมึงขี้การกระตังกับรถแค่นี้ป๊อบ
ผมเหนื่อยเมื่อผมขับรถผมเหนื่อยผมบอกไว้
แล้ววันก่อนกูขับมาตั้งไกลกูยังไม่เคยบ่น
เดินครับตั้งแต่นี้วันนี้ผมกลับเอง
แล้วน้ำมันกูก็ใส่ให้
ครับเดินกลับนะ
ก็อยากกลับมาเลย
เดินไปกลับ
ก็จอดทิ้งไว้เนี่ยขนาดนั้น ไอ้น้องมากลับไปดิไป
เหมาไปเลย
เอาไปเลย
เหมาไปเลย
เอาไปเลยรถกันนี้เอาไปเลยได้
เอานะ
กูให้เลยก็ได้เอาไปเอาเจ๊ให้มันนะเอา
ให้มันเลย
เอาไปเลยเอาไปเลยรถ
น้อง เอารถกันนี้มาพี่ให้เลย
เอารถกลับไปเลย
แกไม่กลับเลยพี่กลับ
แล้วมันขี้คานมึงเลยเอาไปเลยเอารถกูให้เลย
พี่กลับมาแต่ป่าจีนเลย ป่าจีนอะไรต่อเดี๋ยว
ก็จอดถึงไว้เนี่ยนั้น เดี๋ยวไม่กลับไอ้กลับไม่กลับ เอา
แต่มึงไม่เล่นเราไงมึง
รถกูไม่ได้แล้ว
เราไอ้ยาเราไอ้มึงเรียกไม่ได้รถกันเรา
รถไปไหนแล้ว เอาเฮ้ย มานี่ก่อนนะ
แต่องค์นู้นแหละก็จะเร็ววัดหลวงจริงไง
เดี๋ยวทำเพื่อมึงกับกู
เนี่ยแต่เนี่ยใช่ไหมราคารถรกเส้นว่านี่ได้แต่เนี้ยคนจีนกันน้อง
เอามึงเอาเลย
ผมบอกไปให้ลูกกันเสือบด
มึงกูไอ้นี่ไปเองนะว่าเอาไปต้นปากกัดได้
ได้นี่กันเสือบดผมเป็น
เดี๋ยวท่านกูทำอะไรได้มั้งไอ้นี่นอกจากต้นปากกัด
ได้รู้เดินผมเอาไว้นี่แล้วเนี่ยแต่ว่า
เอาไอ้นี่ก็ได้กูแล้วกูปิดคลิปลบบานเพื่อแล้วโบกรถตัวไปว่ากูว่ากันนั้น เอาแนวนี้นะ แม่มหน้าเตี้ยตายเกินจนหลักรถกู ได้กลับบ้านแล้วเลยกันนั้น
เนี่ยมันมาเร็ว
กับน้องๆผีได้กลับบ้านแล้วเลยคลิปนี้ แม่เอารถกูไปมึงเลยโบก็ไม่เอาไปไอ้นี่ที่ต้นปากกัดก็ไม่เอาไป
โจรกระโจก
โอเคนะน้องๆคลิปนี้หลันไม่หลันนะถ้าหลันถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่องมิสเตอร์ปอนกันแล้วก็จะได้เจอพวกเราสามปอ
สามปอ
เอาไอ้น้อง
สามปอนะครับมีประยุทธ์ประวิตรซึ่งก็อีกคนหนึ่ง
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
มาจากประยุทธ์ไอ้ก็บอกผมว่าประยุทธ์แต่ว่าแกใกล้ต่ำๆอยู่ตรงนี้นู้
โอ ยใจไอ้เวฟกูโอเคน้องๆนี่นะครับก็แนะนำครับน้องปื้มครับหน้ามาเราในวันนี้ถึงหน้าตาล่อเล่าไม้อะไรกันเอาเอง เราแนะนำตัวเป็นทางการไปเลย
ครับผมยื้อเริ่มกับเฟซFB ปานุเดชเกโรบากับภาษาอังกฤษ กับเดี๋ยวไปไว้ตรงนี้ครับตรงนู้นก็ได้ตรงนั้นก็ได้ผมครับ
โอเคครับ มากจังลำบากกูจังกูเป็นคนตัดต่อโอเคนะน้องๆครับอยากให้พวกปีไปทำอะไรที่ไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้
ลาไปก่อนครับนะลาอยู่ได้แล้ว
โอเค
เสร็จแล้ว
กราบงามๆครับสวัสดีครับ